ท่านเคยสงสัยหรือไม่ว่า คนอื่นจะคิดอย่างไรเกี่ยวกับตัวฉัน ถ้าเขารู้ว่าตัวจริงของฉันนั้นเป็นอย่างไร ภายใต้หน้ากากที่ฉันสวมอยู่ คนอื่นจะว่าอย่างไร ถ้าเขาสามารถมองทะลุผ่านรอยยิ้มอันสดใสของฉัน ไปสู่ความเศร้าที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจ คนอื่นจะมีท่าทีอย่างไร ถ้าเขาล่วงรู้ถึงความคิดอันน่ารังเกียจที่มีอยู่ในจิตใจของฉัน และจะมีใครบ้างไหม ที่ยังต้องการจะเป็นเพื่อนกับฉันอยู่ ถ้าความกังวล ความกลัว และความขมขื่นของฉันถูกนำมาเปิดเผยอย่างสิ้นเชิง จะมีใครบ้างไหม ที่รู้และเข้าใจพระเจ้าทรงรู้และเข้าใจ พระเจ้าทรงรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการต่อสู้ดิ้นรนในชีวิตของท่าน และพระเจ้าทรงรู้จักท่านเป็นอย่างดี และพระองค์ทรงเป็นผู้ที่รักท่านมากที่สุด พระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่ 139 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 ได้กล่าวไว้ว่า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์ และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้น พระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงประจักษ์ในความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล พระองค์ทรงค้นวิถีของข้าพระองค์ และการนอนของข้าพระองค์ และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมฮิบรูบทที่ 4 ข้อ 13 ได้กล่าวไว้ว่า ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซ่อนไว้พ้นพระเนตรพระองค์ แต่ตรงข้ามทุกสิ่งปรากฏแจ้งต่อพระองค์ ผู้ซึ่งเราต้องสัมพันธ์ด้วย และพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรม 1 ซามูเอลบทที่ 16 ข้อที่ 7 ได้กล่าวว่า เพราะพระเจ้าทอดพระเนตรไม่เหมือนกับที่มนุษย์ดู มนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระเจ้าทอดพระเนตรจิตใจ และพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่ 103 ข้อที่ 8 ถึงข้อ 11 ได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงพระกรุณาและมีพระคุณ ทรงกลิ้วช้าและอุดมด้วยความรักมั่นคง พระองค์จะไม่ทรงปลักปลำเสมอ หรือทรงกลิ้วอยู่เป็นนิจ พระองค์มิได้ทรงกระทำต่อเราตามเรื่องบาปของเรา หรือทรงสนองตามบาปผิดของเรา เพราะว่า ฟ้าสวรรค์สูงเหนือแผ่นดินเท่าใด ความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อบรรดาคนที่เกรงกลัวพระองค์ก็ใหญ่ยิ่งเท่านั้น